สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไม้ม่วนชื่นพี่น้องเนาะวันนี้มาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะ ปู่ธุดงค์เมืองลาวพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง มาบารับชมว่าปู่จะเน้นตัวไหนเป็นพิเศษไหม จะนิมิตยังไงบ้างเนาะ สำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ 16 เนาะ งวดวันที่ 1 พี่น้อง งวดวันที่ 1 มีนาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพระธุดงค์เมืองลาวครับผมเนาะ เป็นจังได กำลังเดินทางไปพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับผมเนาะ ไปรับชมบรรยากาศนำกันพี่น้องเนาะ กำลังจะ เพิ่นว่าต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้ตามคือเก่า เพิ่นว่า ก็คือตามเนาะ คือจังบอกให้ตาม 50 นั่นแหละพี่น้อง ให้ตาม 50 ก็มาออกนำก้นเนาะ งวดนี้ 40 เนาะ เป็นจังใด อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกำลังเข้ามาถึงเนาะ รอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับผม คุณแม่ครับผม
สวัสดีคุณยาย
สวัสดี
ครับผม
คุณแม่ แม่น้อย
ครับผม
เป็นโยมแม่พระธุดงค์นะพี่น้องเด้อ
ครับ
เนาะ มาตามให้โค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะ
ไปแล้วมื้อนี้เนาะ
ต่องวดมา
ค่ะ ค่ะ ฟังเพิ่นเด้อ เราอยู่กับจักว่ามันคือจังไดเด้อ
จังได๋ล่ะแม่
เป็นไงแม่ เอาแม่
คือว่าซั่น
เป็นไง ฝันบ่แม่
แค่
ฮะ
เพิ่นว่าอันจังไดแม่ เพิ่นสิไปเพิ่นมาสั่งหยังไว้
โอ้ 979 น่ะ
ฮะ
979
เพิ่นมาสั่งไว้ซั่นบ่แม่ คือแม่ฝัน
เออ มาแต่ไสแม่ มาตัวนี้มาแต่ไส
เข้าฝัน ฝันนั่นน่ะ มันก็กับของเพิ่น
โอ้ มันตรงกัน ครับ แม่ฝันจังไดแม่ เว้าให้ฟังหน่อย
ฝันว่าหาบข้าว
ฮะ
เอ้า มื้อนี้ฝัน
หาบข้าวเปลือก
หาบข้าวเปลือก
เออ มาไง คนนั้นฝันว่า เขามาซุ่มกันหู
เออ อาจารย์เพิ่นน่ะ
เออ
โอ้
เขามาซุ่มกันหู
ครับ
ว่าไง คุณยังไงว่า 89 นะ
เออ ผู้หนึ่งว่า 89
เออ บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น บ่แม่น
โอ้
79 เด้อ
โอ้ ลดลงแต้มหนึ่ง
เออ 79
โอ้ ก็คืออาจารย์เพิ่นนิมิตนะแม่เนาะ
เออ
อาจารย์ที่ว่าธุดงค์มาจากเมืองลาวนี่แหละพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นสิมาสร้างพระศิวลี เพิ่นนิมิตงวดนี้ บ่รู้ว่าไผมากระซิบ อาจจะเป็นภูมินะแม่
ก็มันก็คือ 40 แล้ว อย่าลืม 40
อย่าลืม 40 แม่นบ่แม่
เออ
เอา 40 ตั้งแต่ต่องวด
40 ตั้งแต่งวดที่ผ่านมา
เออ
แล้ว
มันก็เข้ามาอยู่คือเก่า
เออ เพราะว่าต่องวดเขามาออกไปกับ 40 แม่บอกให้ตามไป
40 ให้ตาม ให้ระวังคือยัง 50 เนาะ
แม่น 50 กับงวดที่ 3 หมดเนาะ โอ้ย
อันนี้ก็มากับความว่าก็คนตายมาหา
อันนี้แม่ฝัน
เออ ฝันคนตายมาหา ก็ไปหาบเขา
โอ้ อันแม่น้อยนี่คือฝันต่างหาก
เออ ฝันต่างหาก ฝันต่างหาก ฝันว่าจะหาบเขา
ได้หาบข้าว
หาบข้าวเปียกอะ
โอ้ เลขหาบ
ก็เลยว่า ก็มันก็ถูกเก่ากูก็เข้ามา
เออ
โอ้
ก็มาคือ 979
979
ก็คือต้องฝันดีเลยล่ะ
โอ้
ฝันว่าไปตักเอาคือเอาอะไรอะมันคือเนี่ย
โอ้
หอบมาว่าซั่น
เออ
โอ้ย คือบ่มีคนเอา ก็ว่าเขาก็มีแห้งก็มีเนาะ ว่าซั่น ว่าในความฝันเจ้าของ
ครับ
ครับผม
เออ ก็ลองเบิ่ง
ครับผม
เอาแม่ฝันว่าได้หาบข้าวนี่ แม่ตีเป็นตัวใดเกาะ
979
979 ว้าว นี่คือคุณแม่
เพิ่งว่าอันคือมันคือเฮาคือว่า มันยิ่งเนาะ หาบข้าว
ครับ
มันก็คือ 949 มันว่า
ครับ
ได้คือกันเนาะแม่
เออ มันก็ได้คือกัน นี่ล่ะ
แต่ว่าอันนี้แม่ว่าแม่เป็นผู้เฒ่า
เออ
ก็เลยเป็นน้ำเจ็ดติแม่
ก็ว่ามันคือเป็นเจ็ด แต่มันหัง มันก็เป็นกันอะ มันมีผู้ชายอะ
โอ้
หาบไปเปลี่ยนเขาก็ว่า เขาว่า โอ้ย บ่มีดอกข้าวดอ ว่าซั่น
เออ
บ่มีดอกข้าวดอ ว่าอัน ห่วย บ่มีก็บ่ได้ ก็เลยหาบข้าวเจ้าของขึ้นมา หาบข้าวเจ้าของขึ้นมาคือเก่า
โอ้
มันก็ตีวางไว้ ตี 949 ก็ได้
เออ 949 ก็ได้ 979 ก็ได้
เออ 979 ก็ได้ มันเป็นซั่น แต่ว่าคือศูนย์หา คืองามไง ก็ฝันที่แรกเด้อบาดเนี่ย
ครับ
ฝันที่แรกคือ
เออ ฝันที่แรก หลังจากพวกผมไปแล้วบ่แม่
อ๋อ วางเนี่ย วางไงเนี่ย ก็เลยนอนอยู่ มันคือ ก็นอนหลับตาไป ก็บ่หลับดอก คนว่า เขาก็มาว่าจังซี่ล่ะ ซื้อเลขให้ซื้อ 0880เด้อ
อ๋อ
หัวหน้าเขาว่า
เออ
เอ้า
อืม
นั่นเปิดอ่ะกูคือจะงอนมาให้ไหนรับเด็กคือ
เออ
ให้เจ้าของอ่ะ คืองานมาให้ไหนรับเว้ยนี่
อ่าสลืมส
ก็เลยลุกขึ้น ก็มาบอกกูคือ 0880จังซี่
อืม
อ่า
ให้อยู่ใส่คนแต่ว่าเสียงผู้ชาย พอมีคนคันว่ามีคนเข้ามาหมาก็สิเฮามันบ่
โอ้ เออ
ครับผม
อันนี้บ่มีคนเข้ามา ก็เลยเขียนไว้
อ่ะกระซิบมา
บอกกับพ่อใหญ่ว่า มันเคยมาเอิ่มบอกข่อย ว่าให้ซื้อเลข8008
อืม
อืม
เขาว่า
อืม
อืม
เขาวางเสีย
เขาว่าที่แม่
พวกเขาว่า
อืม
อืมรวมเขาว่า
อืม
พวกเขาว่า
แต่ว่าอันนี้แม่บ่ทันได้รับเลย
ว่าห้างหลับ
อ่า
อืม
ก็ว่าหลับตาไว้อยู่คนบ่หลับ
อืม
อ่ะ โอ้
หลับตาไว้อยู่คนบ่หลับ
ครับผม
แต่มาเราอยู่ซื่อว่างนอน
เออ
หัวนอน
อืม
ก็ว่าเสียงผู้ชายว่าไม่เสียงผู้หญิง
เสียงผู้ชายมากกระซิบ
อืม เออ อันที่ว่าพระธุดงค์เพิ่นสั่งไว้นี่ได้แม่ตัวใดก็
79
79
79ตัวเดียว
โอ้79ตัวเดียว
โอ้ ก็คือ มีคนคุยกันมาแม่นบ่แม่ที่เพิ่นบอกให้ฟัง
เขาเว้ากัน
อ่า
เขาเว้ากันเว้ากันแล้ว
ครับ
เขาว่าอะไรเงี้ยว่า98
98
มาแม่นมาแม่น
อ่า
ว่าแม่น
โอ้
ก็เลยมันก็ก้มมาใกล้ๆ
อ่า
ก้มมาใกล้ๆมาเฮ็ดให้แม่เบิ่งเมื่อวานไง
เออเพิ่นมาสอนให้เบิ่ง
สอนให้เบิ่งมาซ้ำแก่หูแม่
อ่า
97 79 79
โอ้
แล้ววางที่
เพิ่นสิเมีย
อืม
มันแม่นเด้พระอยู่นี่เด้
อ่า
จ้างไงแม่
โอ
ต่างหาก
้
ไงนะ
เพิ่นอาจารย์เนาะ
อาจารย์ที่อยู่นี่ต่างหาก
จ้างให้เด้
อืม
อำเภอเมืองงานไม่งานหรอกนี่ก็แง่ดึงแข้งดึงขาเพิ่งอ่ะ
โอ้
มายามใดดึงยามนั้น
มาไงผู้นี้มาอีกก็กับผู้เก่าอ่ะกลับขึ้นมา เรามานอนอยู่ ห้องใหม่อ่ะ ก็มาเดินแต่เราอยู่บ่เศร้า
อืม
เราบอก ก็ได้ถามว่าบ่ย่างกินย่าง
อืม
ก็ย่างก็อด
อืม
ย่างก็เป็นยังมันก็เป็นเลยมันเป็นยังไงก็เป็นไป ว่า
โอ้เพิ่นว่าติ
ว่า
อืม
อืม
หยังก็เป็นไปแล้วว่าติ
ผู้งาน ผู้งานอย่างบ่มาหรอกย่างแล้ว
โอ้ย่านแล้ว
อืม
จ้า
ผู้นี้เพิ่นสิแข็งกับผู้นั้นเลย
อืม สำหรับพระธุดงค์เด้อพี่น้องเด้อ
จังเป็นนั่นสั่นทุกคนเลยพระมาใหม่อ่ะ
เพิ่นให้
เออ
กระซิบมา 89แล้วก็
เพิ่นทุกคน แต่เพิ่นอาจารย์ก็เนี่ย
แล้วก็79
เพิ่นไปนั่งว่าเว้าเขามาหาเพิ่นอ่ะเขามาหาเพิ่น กูลางคนก็มาขอกองบุญ
โอ้ เขาเจ้าได้ยินเสียงสวดมนต์ติแม่
เพิ่นก็มาคนหัวเขาไป
โอ้
มาขอกองบุญ
อืม
แล้วว่า
มันทำด้วยเป็น
อืม
เออเขามาเรื่อย
แต่ว่าแม่ไปซื้อ979ไว้แม่นบ่แม่
ๆเออ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แม่นบ่
เออ
ก็ฝันดีเลยบ่แม่
ก็ฝันดีอยู่เลยอะเพราะว่าฝันดีอยู่
อืม อืม
ก็ว่าจะซื้อมา
40
440
อืม
อ่า
มันเป็นคะแนนคะแนนกันอยู่
อ่า
ครับผมตัว40นี่ที่แม่
อืม
คือว่าปล่อยตั้งแต่ตองวดนี่40เม็ดเดียวเนาะแม่เนาะ
อืม
แล้วก็ต่อมาบัดนี้พระธุดงค์เพิ่นว่า89ว่าติแต่ผมมากระซิบว่าบ่แม่นมันเป็น79
79
โอ้คือเลขสามตัวนี่เป็นเลขแม่ฝัน
เลขสามตัวเลขแม่ฝันดอกแม่ตีเอา
แม่หาบแม่หาบ
เออแม่หาบ
ข้าวเปลือก
ฝันว่าได้หาบข้าวเปลือก
อืม
ครับอัน0880นี่เนาะบ่ทันได้รับ
เออมาทางไหนรับเลยนี่
อืม
บ่แม่นตั้งแกล้งเราไปว่าให้เพิ่นได้ฟังมา
เออ
ห่วยคือวางสั่งห้องบ่รับ
นอนบ่หลับคือได้เว้าติ
บ่หลับเลยผู้ใดมาบอกเตี้ย
วันโค้งโค้งสุดท้ายเด้อ FC ครับผม
อืม
มันนำด้วยครับ
อืมเอา40ก็อย่าลืมตามได้พี่น้องเมื่อมีบนมีลางครับผมเนาะแต่ว่า40เนี่ยไม่แม่งลางพุ่นละตามที่ได้ยินเว้างวดที่ผ่านมา
แม่น
ยาวขึ้นบนเพิ่นว่า
เออ
ศพ
จ้าเพิ่นนั่นนั่นสลองเพิ่นน่ะมันยังจังสินั่น
ครับผม
เนาะ
อันนี้ก็ซื้อไปเบิ่งซะก่อน
ฟังเบิ่ง
ฟังเบิ่ง
อืม
บ่แม่ออกเพิ่นมาเพิ่นได้ได้เด้บัด
เออ
หาตัวฮอดบ่เห็นฮอดหู
เออ
โอ้เขาเจ้ามา
มันเขาเจ้ามาเฮ็ดนี่เขาเจ้าก็ได้สามตัว
เออผู้คนที่มีโชคเนาะแม่เนาะ
พี่น้องเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ
อยู่กับดวงเขาว่าน่ะเนาะ
แคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อสำหรับพระธุดงค์จาก
มันต่อไปมันก็สิได้อยู่ดอกครับเขาก็กำลังวุ่นวายอยู่คือกันแหละผีก็ได้
โอ้
ปังๆทุกท่านครับผม
ผีกำลังแย่งกันบอกเลขบ่แม่
เพราะว่ามันเหมือนกันแหละมันเดี๋ยวนี้เรียกเขามาหลายแล้ว มันจะมาอันน่ะ หาพระมาเข้า
ผีน่ะมาแต่หาพระผู้เฒ่า
มาขอส่วนบุญว่าติแม่
หาเพิ่นบ่เซาได้ บัดนี้ก็มาขอบุญ
แคปหน้าจอครับผมเนาะ
ถ้าถืกรางวัลที่ 1 สิได้หลายกองเลย
โอ้ย แม่นแล้ว